สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ เดี๋ยววันนี้สาวจ๋าจะชวนเพื่อนๆมาทำเมนูต้มยำไก่บ้านซดน้ำเปรี้ยวๆกันเลยนะคะ ทำง่ายๆสไตล์สาวจ๋าเหมือนเดิมค่ะเพื่อนๆทำแบบบ้านๆเลยนะคะ ไปค่ะเดี๋ยวเราไปรับชมขั้นตอนการทำเลยค่ะ ค่ะขั้นตอนแรกสาวจ๋าก็ตั้งน้ำแล้วก็พอน้ำเดือดสาวจ๋าก็ใส่เครื่องต้มยำลงไปต้มให้สมุนไพรมีกลิ่นหอมนะคะ แล้วเราก็จะใส่ไก่ที่เราเตรียมไว้ลงไปต้มเลยจ้า จวดลงไปเลยนะจ๊ะ มีไก่บ้านครึ่งตัวนะคะ แล้วก็สาวจ๋าซื้อตับกับ เท้าไก่มาใส่เพิ่มค่ะ ปิดฝาตั้งต่อให้เนื้อไก่ของเราเปื่อยดีเลยจ้า อันนี้เราก็จะคั่วพริกแห้งไว้นะคะเพื่อนๆ เอาไว้ ตำพอหยาบๆค่ะ แล้วก็ใส่ไว้ ก่อนที่เราจะปิดเตานะคะ เพิ่มรสชาติค่ะ เดี๋ยวเราจะมาปรุงรสชาติกันนะคะ สาวจ๋าใส่เกลือป่นลงไปแล้วก็ มะขามเปียกลงไปเล็กน้อยจ้า เดี๋ยวจะตามด้วยผงชูรสนะจ๊ะ จวดลงไปเลยจ้ะ น้ำปลาเล็กน้อยจ้ะ เดี๋ยวเราจะปิดฝาตั้งต่อให้ไก่ของเราเปื่อยดีนะคะ ต้มไก่ก็ เปื่อยได้ที่แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาบีบมะนาวลงไปอีกหนึ่งซีกจ้า เพิ่มความเปรี้ยวอีกนะคะ ใส่มะขามเปียกแล้วยังไม่พอนะคะ ตามด้วยผักชีใบเลื่อยค่ะ แล้วก็พริกที่เราตำหยาบๆไว้นะคะ พริกแห้งที่เราคั่วไว้ค่ะ นี่จ้า ใส่ลงไปเลย เพิ่มรสชาติ เพิ่มความเผ็ดจี๊ดจ๊าดนะคะ แค่นี้ก็ ปิดเตาตักใส่ถ้วยพร้อมเสิร์ฟพร้อมรับประทานได้เลยค่ะ ต้มยำไก่บ้านรสชาติ จัดจ้านจ้า ทำง่ายๆสไตล์สาวจ๋านะคะ